ก็สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะฮะวันนี้จะมา ทดสอบ นะฮะ UPS 8,000 วัตต์อีกทีหนึ่งนะครับ วันนั้นที่ทดสอบไปนะฮะ UPS ขนาดใหญ่ตัวนี้นะฮะกิน พลังงาน standby ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยู่ที่ราวๆ280 ถึง 300 วัตต์เลยทีเดียวนะฮะ วันนี้จะทดลองนะครับ ใส่ ขดลวด inductor นะฮะ ทาง input ของหม้อแปลง นะครับ ก็ได้แนวทางมาจาก UPS วงจร ขออภัยฮะ แนวทางจากอินเวอร์เตอร์นะครับที่เพื่อนสมาชิก ผลิตขายกันนะฮะที่ใส่ขดลวด inductor แล้วกระแส standby ลดลงเยอะ เยอะมากนะฮะต้องบอกว่าเยอะมากนะครับวันนี้เลยมาทดลองกับ UPS ตัวนี้นะฮะ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ก่อนนะฮะ โดยที่ยังไม่ใส่ขดลวด inductor นะฮะลองดูว่ามันกินไฟกี่วัตต์นะครับ กินไฟ standby เฉยๆนะฮะไม่มี load นะฮะ <coughs> อันดับแรกนะครับก็จะใช้ไฟ DC จากหม้อแปลงตัวนี้นะฮะประมาณ 240-250 โวลต์ป้อนเข้าไปก่อนนะฮะ ดูว่ามันกินกระแส standby จากไฟ DC หรือจากแบตเตอรี่เนี่ย กี่แอมป์นะครับเดี๋ยวลอง on กันเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่มีขดลวด inductor นะฮะ ขออภัยฮะเดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นะฮะ UPS เริ่มทำงานแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวอีกทีหนึ่งฮะเมื่อกี้มิเตอร์ตัวนี้มันรวนนะฮะ ครับ on ใหม่อีกทีหนึ่ง
ตอนนี้
นะครับ อันนี้คือการกินพลังงาน ทาง DC นะฮะ โดยผ่านหม้อแปลงตัวนี้นะฮะกินอยู่อันนี้เทียบให้ดูนะฮะว่ามันกิน พลังงานทาง DC อยู่ประมาณ300วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดกระแส DC ที่ป้อนเข้าไปนะฮะว่ามันกินกี่แอมป์ นะครับ 1.1 แอมป์นะฮะก็คือ กิน standby จากแบตเตอรี่เนี่ยประมาณ 1.1 แอมป์นะฮะที่แรงดันประมาณ250โวลต์นะครับ ก็อยู่ประมาณ200กว่าวัตต์นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ AC เข้า UPS นะฮะดูว่า มันกินพลังงานจาก AC เนี่ย กี่วัตต์นะฮะ นะครับเดี๋ยวมันจะตัดเข้าโหมด AC นะฮะ ตอนนี้ตัดไปเข้าโหมด AC แล้วนะฮะผมจะปิด หม้อแปลง ที่ป้อนไฟ DC ตัวนี้นะฮะ นะครับ UPS กินพลังงาน standby ทาง AC เนี่ย นะครับอยู่273วัตต์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่หม้อแปลง inductor นะฮะ นะครับขออภัย coil inductor หรือว่าหม้อแปลง inductor นั่นแหละนะฮะ นะครับก็ กินพลังงานทาง AC 272 273 วัตต์นะฮะ ถ้าเปิดหม้อแปลง DC นะฮะกินประมาณ300 วัตต์ นะครับกินอยู่ประมาณนี้นะฮะโอเค นะครับต่อไปก็จะลองใส่ หม้อแปลง inductor นะฮะ ก็คือตัวนี้นะฮะ นะครับเป็นแกน inductor ของภาค PFC ใน switching นะฮะ ก็ตัวนี้เขาพัน ค่าของขดลวดอยู่ที่200 ไมโครเฮนรี่นะฮะ จริงแล้วผมลองเนี่ยลองอยู่ 2-3 อันนะครับตัวนี้ 50 ไมโครเฮนรี่นะครับลองแล้วทดสอบแล้วร้อนนะฮะ ก็ลดการกินกระแส standby ไปได้นิดนึงแต่ร้อนนะฮะตัวนี้100ตัวนี้130ไมโครเฮนรี่ไม่ร้อนนะฮะก็ลดการกินกระแส standby ลงไปได้พอสมควรนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ200ไมโครเฮนรี่นะฮะทดสอบแล้วเช่นกันนะฮะเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกมาดูพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไง นะครับผมจะเอาสายตรงนี้ออกนะฮะ สายนี้มันจะผ่านฟิวส์ไปเข้าที่ หม้อแปลงนะฮะเป็นสายทางด้าน Input นะฮะที่ออกจาก IGBT นะครับ ก็เดี๋ยวถอดสายนี้ออกเลย นะครับแล้วก็จะให้มันผ่าน Inductor นะฮะ ให้มันวิ่งผ่าน Inductor ขออภัยนะจะยากสักนิดนึงนะฮะมือเดียว โอเค นะครับ ตอนนี้นะฮะ ทางด้าน Input ของหม้อแปลงเนี่ยนะฮะที่ออกจาก IGBT เนี่ยจะวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็มาผ่าน Inductor อันนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะเข้าหม้อแปลง นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง on สวิตช์ดูกันใหม่ว่ามันจะกินพลังงาน standby แค่ไหนนะฮะ นะครับ on เลยนะฮะ เพื่อนสมาชิกลองดูจากตัวนี้นะครับ ตอนนี้ UPS เริ่มทำงานแล้วนะฮะ นะครับเมื่อสักครู่นะฮะจาก ตัวหม้อแปลงเนี่ย มันกินอยู่ประมาณ300วัตต์ใช่ไหมฮะ พอใส่ แกน Inductor เข้าไปตอนนี้เหลือ183วัตต์ นะครับจากหม้อแปลงตัวเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรใดๆเลยแค่ใส่ Inductor ตัวนี้เข้าไปเท่านั้นเองนะฮะ ลดการกินพลังงานไปได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลองวัดกระแสดูนะฮะ เมื่อ ตอนยังไม่ได้ใส่ Inductor เนี่ยวัดกระแสทาง DC ได้ 1.1 แอมป์นะฮะตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วดูว่ากินกระแสเท่าไหร่ นะครับ เหลือ 0.7 แอมป์นะฮะ นะครับ เมื่อใส่ขดลวด Inductor เข้าไปแล้วนะฮะ การกินกระแสลดลงเหลือ 0.7 แอมป์ทาง DC นะฮะ คือทางแบตเตอรี่นั่นแหละนะครับ การกินพลังงานจากหม้อแปลงตัวนี้ก่อนใส่ Inductor นะฮะอยู่ประมาณ300วัตต์นะฮะอันนี้ลดเหลือ183วัตต์นะครับ ทีนี้เรามาดูนะฮะเสียบปลั๊กเข้าไป นะครับ เดี๋ยวให้มันตัดเข้าสู่ การใช้ไฟจาก AC นะฮะเดี๋ยวเราจะปิดหม้อแปลง ครับ เหลือประมาณ170วัตต์นะฮะ จากก่อนที่ยังไม่ได้ใส่ Inductor เนี่ยอยู่ประมาณ272-73วัตต์ นะครับอันนี้เหลือ170กว่าวัตต์ก็คือลดไป100วัตต์เลยทีเดียวนะฮะ นะครับ การใส่หม้อแปลง Inductor เนี่ยนะฮะก็ นะครับอันนี้เป็นการทดสอบนะฮะก็ช่วยลดการกินพลังงาน standby ลงไปได้เยอะนะฮะ ลดไปได้เป็น100วัตต์เลยทีเดียวนะครับ แต่อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลเสีย อะไรกับวงจรหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆนะครับแต่ว่าอันนี้ทดสอบ เป็นการทดสอบเพื่อ เป็นความรู้นะฮะว่ามันลดได้จริงๆนะครับ มันลดการกินกระแส standby ได้เยอะจริงๆนะฮะแล้วหม้อแปลง Inductor ก็ไม่ร้อนนะฮะตัวนี้
หายก็หวานเหนียวก็ตักอ่ะ
นะครับถ้าใส่ Inductor แล้วมันไม่มีปัญหาใดๆกับ วงจรเนี่ย จริงๆแล้วเอาแบบ ผมก็ทดสอบมาแล้ว standby แบบนี้ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงนะฮะก่อนที่จะถ่ายคลิป มันก็ไม่มีอะไรร้อนนะฮะหม้อแปลงพวก sink นี่ก็เย็นๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีความร้อนเกิดขึ้นหม้อแปลงก็ไม่ร้อนนะฮะ Inductor ก็ไม่ร้อน นะครับ ก็ไม่รู้ว่าใช้งานจริงเนี่ย จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแต่ว่าใน เชิงวิชาการนั้นผมก็ไม่ทราบ มันต้องทดลองใช้ดูนะฮะ ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องทดลองใช้ดู นะครับแต่ว่าการลด การกินพลังงานลงไปได้ เป็น100 วัตต์เนี่ยนะฮะ มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับในกรณีที่เราใช้แบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ มัน ก็สูญเสียพลังงานจากแบตเตอรี่โดยเปล่าประโยชน์เนี่ยน้อยลง นะครับ
น้ำเยอะแยะหมด เอาไปตรงต้นไม้แล้วก็ไปย้ำย้ำแล้วก็เทน้ำแล้วก็ผ่าตักเทน้ำ เอาตรงนี้ลองขาวลอง สามคนเนี่ย
นะฮะอันนี้เผื่อ นะฮะเพื่อนสมาชิกท่านใดที่ใช้ UPS ที่กินไฟ standby เยอะๆนะครับ ก็ไปทดลองดูนะฮะ แต่ว่าผลเสียนั้นผมไม่รู้นะว่ามันจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าผลดี ก็คือลดการกินพลังงาน standby ลงไปเยอะนะฮะ
ในน้ำจะก้อนเลยดิ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
น้ำมันยังไม่ทันออก
คงจะทดสอบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ
น้ำหวานยังไม่ทันจะ
ยังไงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นการทดสอบนะฮะไม่ได้ใช้งานเป็นการทดลอง นะครับผลดีคือกินพลังงานน้อยลงผลเสียไม่ทราบฮะว่ามีผลเสียอะไรไหมนะครับ
ใสน้ำใสยังดี